ประเทศไทยมีประชากรทั้งสิ้น หกสิบห้า ล้านคน เชื่อว่าเกือบทุกคนมี status ความรักมาแล้วแทบทั้งนั้น ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มีประสบการณ์แอบรักข้างเดียว
อืมพี่เคยรักคนที่เราไม่เคยเจอกันมาก่อนนะ ไม่รู้จักกัน โดยเฉพาะเขาแหละไม่รู้จักเรา แต่เรารู้จักเขาดี เพราะว่าเราชอบเขา
ความรักครั้งนี้มันเกิดจากเสียงร้องของเธอฮะมันเป็นไปได้นะฮะการที่เรา มาหลงรักกับเสียงใครคนหนึ่งนะฮะ
ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เคยอกหักมาแล้วหลายครั้งอ่ะ
ก็มีความรักชอบกันกันมาแต่ต่างคนต่างแยกกันไปคิดมาก็สามสิบปีแล้วนะ ใช่ไหมสามสิบปีเนี่ย ก็เขาคงมีคนอื่นแล้วมั้ง
ความรักของผมมันอกหักตลอดแม่งเฮงซวยมาก
สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แอบเผลอใจให้กับคนใกล้ตัว
คงไปเห็นบอมเขาก่อนก็เลยแบบว่าเริ่มชอบแต่ว่าบอมเขาก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างแข็งไม่ค่อยเล่นด้วยสนิทยากอะครับมันต้องตื้อครับคนแบบนี้
พบรักแท้แล้วครับไม่รู้ว่าทำไม ถึงโชคดีขนาดนี้ที่มีผู้หญิงสวยๆแล้วก็เป็นคนดีด้วย มาอยู่ข้างๆตัวเองครับ
เจอคนนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันเฮ้ยมันใช่เขาเป็นคนที่น่ารักมากๆเลยค่ะใครๆเจอก็น่าจะหลงรักหล่อค่ะ <laughs> โอ้ยพี่อย่าถามอืมจะว่าไปแล้วจะเล่าดีไหม <laughs> เขิน
เก้าเปอร์เซ็นต์ เคยเริ่มต้นรักจากคำว่าเกลียด
อารมณ์เหมือนครอบครัวบังคับให้ลูกชายแต่งงานกับคนที่เราไม่รู้จักไม่ชอบอะแต่ว่าด้วยสถานการณ์ที่มันบังคับทำให้เราจะต้องอยู่กับเขาอยู่กินด้วยกัน
แต่เชื่อไหมร้อยทั้งร้อยไม่มีใครลืมรักครั้งแรกได้
นึกถึงเหมือนกันรักครั้งแรกเนี่ยนะฮะก็นึกถึงทุกคนแหละรักครั้งแรกก็ลืมไม่ได้หรอก
แล้วรักของคุณล่ะเป็นแบบไหน สหมงคลฟิล์มอินเตอร์เนชั่นแนลชวนคุณมาออกเดทกับหนัง Based on Love Story ที่จะทำให้สนุกกับการตกหลุมรักแบบซ้ำแล้วซ้ำอีก
ก็ character ของบอยก็เป็นคนที่ค่อนข้างเครียดเหมือนกันนะฮะทุกทีที่เขาแบบเครียดนะฮะเขามักจะไปแอบในห้องน้ำผู้ชายนะฮะวันหนึ่งนะฮะเขาก็ได้ยินเสียงแม่บ้านทำความสะอาดได้ยินเสียงเธอ ร้องเพลงนะฮะเพลงนี้เพราะเหลือเกินเสียงเธอเพราะเหลือเกินเรามันทำให้เราแบบอยาก <laughs> อยากรู้จักกับคนนี้อะฮะ
ตัวพีทเนี่ยก็จะเหมือนเป็นนักร้องซูเปอร์สตาร์ซึ่งอยู่ในช่วงขาลงยอดขายก็ตกได้รับคำบัญชาจากเบื้องบนมาว่าต้องปรับเปลี่ยนร้องเพลงลูกทุ่งไหมซึ่งก็จะขัดกับความรู้สึกของพีทมากเพราะเขาเป็นราชาเพลงป๊อปเนี่ยครับ
แก้มจะเป็นคนที่ชอบร้องเพลงมากๆ ร้องเพลงแล้วรู้สึกว่าแบบมีความสุข คือเสียงของแก้มเนี่ยจะเป็นทั้งแรงบันดาลใจและอาจจะทำให้เกิดเป็นความรักขึ้นมาก็ได้ อาจจะมีแฟนสักครั้งในชีวิต
ก็เป็นรปภค่ะบนรถไฟฟ้าเราเนี่ยเป็นเป็นติ่งพี่ชาคริตเราชอบเขามากจนวันหนึ่งเรารู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้วอะอยากแต่งงานกับเขาอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆไม่อยากใช้คำว่าเป็นติ่งเลยนะเพราะว่า หนูรักเขามากกว่านั้นนะ
จริงๆ คือจะเป็น loser เลยฮะเขากำลังจะจะหนีปัญหาทุกอย่างจะจบทุกอย่างด้วยวิธีการแบบนี้ แต่การว่าแค่จูบเดียวช่วยชีวิตหนุ่มคนนั้นไว้เลยอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งมันก็เลยเกิดเป็นความรักโดยที่ยังไม่รู้จักกันด้วยซ้ำผ่านแค่สัมผัสหนึ่งสัมผัส มันเป็นอะไรที่ วัยรุ่นปะ
ก็ความรักมันก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะครับแต่ว่าคนล่าสุดเนี่ยเขาเป็นเขาเป็นมือวางระเบิดคือ ก็ระระเบิดความรักระเบิดความรักอะครับ ก็เรื่องนี้มันก็ทั้งร้อนทั้งมีลวดหนามเป็นงานหนักนะฮะแต่ว่าทุกอย่างที่ผมเห็นก็ ยังเป็นสีชมพูอยู่ดีเล็กๆเนี่ยสเปคแม็กเล็กๆเนี่ยสเปคแม็กเลย
มากไปละมากไปละมากไปละแบบว่า พระเอกเจอนางเอกแล้วแบบ เห็นผ่านจอมอนิเตอร์ระเบิดกำลังพุ่งอย่างเงี้ยเฮ้ยสวยมากเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
สีชมพูไปหมดเลย
อืมอืม
สวยระเบิดระเบ้ออีกแล้ว
ลูกทุ่งซิกเนเจอร์นอกจากเป็นภาพยนตร์รักที่รวมเอาเรื่องราวถึง แปด คู่ มาเล่าผ่านมุมมองใหม่ใกล้ตัวคนไทย โดยผู้กำกับมากความสามารถอย่างปรัชญาปิ่นแก้ว ที่เชื่อมั่นในความโรแมนติก ยังเพิ่มเติมให้เข้าถึงคนไทย โดยการใส่เพลงลูกทุ่งที่คุ้นหู เอามาเรียบเรียงใหม่หมด ให้รวมสมัยมากยิ่งขึ้น โดยสุเมธองอาจและเป็นการฝากเสียงร้องที่เปิดซิงเพลงลูกทุ่งครั้งแรกของเบน ชลาทิศและน้อยวงพรูรวมถึงการได้นักร้องเสียงใสอย่างนนท์ The Voice หนิม AF ไข่มุก The Voice มาร่วมขบวน จึงไม่น่าแปลกใจที่ใครๆจะพูดว่าภาพยนตร์เรื่องลูกทุ่งซิกเนเจอร์จะกลายเป็นภาพยนตร์ไทยที่ซึ้งที่สุด อินที่สุด และเพราะที่สุดต้อนรับเทศกาล valentine นี้
หนังโรแมนติกที่พูดถึงคู่รักหลายๆคู่หลายๆรูปแบบเราอาจจะเคยเห็นหนังลูกทุ่งมาแล้วเราจะเคยเห็นเพลงลูกทุ่งมาแล้วอาจจะเห็นมิวสิกวิดีโอลูกทุ่งมาแล้วแต่คุณไม่เคยเห็นหนังลูกทุ่งที่ภาพแบบเนี้ยผมมาโฟกัสแต่เรื่องของความรู้สึกแล้วเราฟังชอบฟังเพลงลูกทุ่งอยู่แล้วนะมีความสุขมากก็นอนนอนตายตาหลับไปอีกอันหนึ่งแล้วถ้าได้ทำไปแล้วเนี่ยนะ
ผมมั่นใจว่าจะต้องเป็นภาพยนตร์ที่ทุกคนดูแล้วจะต้องมีความสุข
รับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะ
ก็คงเป็นเรื่องของนักแสดง เยอะมาก
คุณเป็นแฟนคลับใครนี่ต้องมาดูเลยค่ะ แบบคับคั่งกันมากแล้วก็น่าติดตามทุกๆตอนเลยค่ะ
การพูดถึงความรู้สึกมนุษย์อะในในจุดหนึ่งที่มันมีความรักเข้ามา
ความหมายของความรักค่อนข้างแบบเยอะแยะทีเดียวอะฮะแตกต่างทีเดียวอะฮะเลยผมว่ามันสำหรับทุกวัยเนี่ยทุกคนก็น่าจะ connect ได้ฮะแล้วผมก็หวังหวังว่าสุดท้ายเนี่ยทุกคนมา connect ด้วยกันได้ใน ลูกทุ่งซิกเนเจอร์ครับ